สวัสดีค่ะทุกๆคน มีเรื่องมาเล่าสู่กันฟังแล้วก็มาบอกกล่าวด้วยนะ ใครที่ไม่ได้ดูจากป้าโอ๊ตสนิทชิดเชื้อนะคะ คุณก็ดูจากวิดีโอที่โอ๊ตพูดคุยอ่ะ คุณก็อาจจะคิดว่าโอ๊ตเป็นคนใจดีใจดี <laughs> โอ๊ตไม่ได้เป็นคนใจดีขนาดนั้นนะคะ ใครที่รู้จักผิวเผิน หรือรู้จักคนอื่นๆเหมือนกัน ผิวเผิน คุณไม่ได้รู้จักสนิทชิดเชื้อ ไม่ได้รู้ลึกรู้ซึ้งอ่ะ แล้วคุณก็คิดเองว่า เออ คนนั้นเขาเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้เป็นอย่างงู้นเนี่ย ระวังให้ดีนะคะโอ๊ตมีประสบการณ์ แล้วป้าโอ๊ตก็เป็นคนที่ไม่ได้มีความใจดีขนาดมากๆนะคะ เรื่องมีอยู่ว่าโอ๊ตเคยไปคอมเมนต์คนหนึ่งนะคะ ความเป็นแม่ เขาก็โพสต์เรื่องลูกเขาเนี่ยใน Facebook โบ๊ทเห็นเขามาเป็นปีแล้ว เพราะเขาอะเข้ามาคอมเมนต์ใน Facebook โบ๊ทอยู่บ่อยๆตลอดเลย เหมือนกับพูดคุยสนุกขำขันได้ โดยที่โบ๊ทก็ไม่ได้คิดอะไรไปมากกว่า ความคิดว่าน่าจะเป็นเพื่อนที่สนุกสนุกคุยกันได้เหมือนกัน ก็มีอยู่โพสต์หนึ่งเขาเข้ามาโพสต์ในเพจของเขาในหน้ากระดาน Facebook เขาแหละว่าลูกเขาอะทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วเขาก็ตีลูกอย่างนี้โป๊ก็คอมเมนต์ว่าอ้าวแล้วพอคุณตีลูกแล้วเนี่ยได้อธิบายให้ลูกไหมว่าควรทำอะไรยังไงโป๊โดนเลยจ้า เขาบอกว่าลูกเขาไม่ต้องมาบอกหรอกว่าเขาจะทำอะไรยังไง คือโป๊คิดน้อย แล้วโป๊ก็ไปถามเพื่อนคนหนึ่งนะคะ เขาอายุมากกว่าถามพี่มันมีเหตุอย่างนี้อย่างนี้เนี่ยพี่คิดว่าไง เขาทำให้โบ๊ทอะคิดได้ <laughs> เพราะโบ๊ทไม่ได้เป็นแม่คน เขาบอกความเป็นแม่เขาก็ไม่อยากให้ใครมาพูดว่าอะไรลูกเขาหรือไปแนะนำอะไรเขาโบ๊ทบอกเออว่ะเราคิดน้อย <laughs> เราคิดน้อยโบ๊ทก็มานึกถึงสำรวจตัวเองไม่ได้ว่าใครเลยนะเราถอยดีกว่า เราจะไม่ไปเหยียบตาปลาใครเอ้ยคำนี้โบ๊ทเคยได้ยินมาเนิ่นนานแล้วไปเหยียบตาปลาใครแล้วถ้าใครเข้ามายุ่งกับเราโดยที่เราก็ไม่เคยไปยุ่งอะไรกับเขาบางอย่างเราก็ปล่อยผ่านบางอย่างเราก็จัดเหมือนกัน <laughs> เป็นคนแบบนี้นะเป็นคนแบบนี้โดยธรรมชาติแล้วอะโบ๊ทจะไม่วุ่นวายกับใครแล้วก็โบ๊ทเป็นคนง่ายๆนะคะแต่ก็มีความยากเยอะอยู่เหมือนกันนะหลายครั้งในอดีตนะคะโบ๊ทมักจะคิดว่าเอ้ยฉันอยากจะให้ข้อมูลดีๆกับผู้คนนะคะหลายสิ่งหลายอย่างอ่ะก็มีผู้คนนำมาสอบถามอย่างโบ๊ทถ่ายรูปโบ๊ทอาจจะรู้ว่าการใช้กล้องยังไงเป็นยังไงอะไรเงี้ยแล้วก็ไปร่ำเรียนมาด้วยระดับหนึ่ง <laughs> แต่การร่ำเรียนเนี่ยสิ่งที่ได้คือได้ในเรื่องของโปรแกรมนะคะโปรแกรม Photoshop พื้นฐานนะคะผมไม่ได้มีความเก่งกาจอะไรหรอกทุกอย่างก็คือพอทำได้ไปเรียนมาเพื่อ จะเป็นแนวทางว่าฉันจะต้องเดินไปทางไหน ฉันจะต้องไปต่อยอดยังไงนะ สามีป้าโอ๊ตอะเขาบอกว่าป้าโอ๊ตเป็น ช่างภาพ professional photographer โอ๊ตภูมิใจภูมิใจ คือคนอื่นเขามองไม่เห็นไม่เป็นไรหรอกสามีมองเห็นแล้วเขาชื่นชมมาโอ๊ตก็ดีใจแล้วนะ หลายคนก็มาถามโบ๊ทถ่ายรูปแบบนี้ยังไงทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยโบ๊ทก็แนะนำแนะนำแนะนำให้ทำการบ้าน เขาก็ไม่สนใจไม่ส่งไม่อะไรโบ๊ทก็รู้สึกเหนื่อยสอนภาษาอังกฤษเหมือนกัน ก็เต็มใจพยายามหาข้อมูลแล้วก็พยายามในสิ่งที่ตัวเองรู้มากที่สุด ซึ่งทุกคนก็ต้องเข้าใจด้วยว่าดิฉันไม่ได้เป็นคุณครูไม่ได้จบภาษาอังกฤษแล้วก็ ไม่ได้มีความรู้มาก แค่รู้กว่าหลายๆคนที่เขารู้น้อยกว่าโอ๊ตก็ให้แนวทางให้ไอเดียเพื่อคุณจะได้ไปต่อยอด สอนฟรี พอนานๆเข้า ให้ทำไม่ทำ แล้วก็มาถามพอถามไปก็ไม่เห็นทำแล้วก็มีข้ออ้างนู่นนี่นั่นอะไรเยอะแยะ สุดท้ายจบที่ตัวดิฉันนะคะ <laughs> ตัวดิฉันบอกว่า ไม่เอาแล้วเว้ย เวลากู มีค่าเว้ย ใครอยากจะให้สอนอะไรยังไง จ่ายเงินมาจ้า ถ้าถามฟรีๆ ไม่จ่ายเงิน แล้วพอบอกไปแล้วก็ไม่ลงมือปฏิบัติ เสียเวลาดิฉันค่ะ ดิฉันเอาเวลาไปทำอะไรอย่างอื่นได้เยอะแยะนะจ๊ะ เอามานั่งทำ YouTube ได้ตังค์อย่างเงี้ย ต้องมาช่วยคุณคิด พอคิดให้บอกให้แล้วคุณก็ แต่มันอย่างนั้นแต่มันอย่างนี้ โอ้โหอ้างมากมาย คุณไม่ลงมือปฏิบัติ จะไม่เกิดผลนะจ๊ะ ดังนั้นดิฉันก็ไม่เอาจ้ะนะ อันนี้ก็หนึ่งเหตุ <laughs> เหตุต่อมาคือ หลังจากที่ โป๊ตเลิกเข้าไปเหยียบตาปลาใครแล้วเนี่ยโป๊ตก็จะอยู่ของโป๊ตสงบสงบนะ แล้วก็มีเหตุเกิดขึ้นว่าบางครั้งมีคนมาบอกมาเตือนใน YouTube อ่ะพูดถึงโซเชียลมีเดียเนี่ย คนที่คอมเมนต์บอกเตือนแนะนำในเชิงที่ไม่ได้อยู่เจตนาเนื้อหาว่าต้องการสื่ออะไรอ่ะ แล้วมาคอมเมนต์เพื่ออะไรวะ <laughs> ดิฉันนึกในใจว่าคอมเมนต์เพื่ออะไรวะ ถ้าไม่สนิทกันมาก ดิฉันจะไม่พูดคำไม่สุภาพนะคะ ก็จะถามเขาดีๆไป แต่ถ้าสนิทกันมากๆก็จะถามไปเลย บอกทำไมเนี่ย เพื่ออะไรเหรอ <laughs> เป็นคนแบบกวนบาทาเหมือนกันนะ เรื่องกวนบาทาเนี่ยแม่บอกตั้งแต่เด็กแล้วว่าทำไมแกถึงเป็นคนกวนแบบนี้อย่างเงี้ย คือ เป็นแบบนี้จริงๆ มันเป็นอัตโนมัติเองนะ เป็นคนกวนโดย จิตใต้สำนึก <laughs> แล้วคนที่เคยสนิทนะคะ คนที่เคยสนิท แล้วมีเหตุในเรื่องของความคิดที่ไม่ตรงกันโป๊ก็ตีตัวออกห่าง แต่ไม่ได้เลิกคบกับเขาแค่ทีเดียวไง ก็ตีตัวออกห่างนะคะ หลายๆคนก็คิดได้แหละว่าไม่ ไปวุ่นวายไม่ไปจุกจิกเหมือนเคย ก็คงไม่อยากยุ่งแล้วเขาก็จะห่างๆโบ๊ทไป แต่หลายคนก็ไม่รู้ตัวไงก็ยังคงวนเวียนวนเวียนกันอยู่อะ แล้วก็คงคิดว่ายังสนิทเหมือนเดิมเงี้ยก็มีนะโบ๊ทก็ไม่เกรงใจแล้วนะคะคนแบบนี้คนเหล่านี้นะคะ <laughs> ไม่เกรงใจแล้ว คุณจะคอมเมนต์อะไรใครอ่ะคุณดูเนื้อหาและเจตนาที่เขาต้องการสื่อด้วย ไม่งั้นคุณก็จะกลายเป็นคนที่ ทำไมอ่ะ มาพูดอะไรแบบนี้เพื่ออะไร คือมันเกี่ยวอะไรกับเนื้อหาของเราอย่างเงี้ยนะ ก็มาเล่าสู่กันฟังนะคะว่าคนอย่างป้าโอ๊ตเนี่ยเป็นคนใจดีนะแต่ก็ไม่ได้ใจดีแบบดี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  <laughs> โอ๊ตก็มีมุมที่ไม่ดีเหมือนกันนะคะ ที่คุณเห็นนี่คือโอ๊ตมีภาพที่ดีให้คุณดูไงโอ๊ตก็อยากให้คุณจดจำภาพดีๆ ส่วนใครที่อยากจะเห็นภาพไม่ดีต้องมาคลุกวงในนะคะซึ่งไม่ค่อยมีใครอยากคลุกวงในกับโบ๊ทหรอกเพราะโบ๊ทอะเยอะ <laughs> ขอให้ทุกคนมีความสุขค่ะแล้วกลับมาฟังโบ๊ทพูดคุยเล่าเมาท์มอยกันใหม่นะจ๊ะใครที่ติดตามเรื่องราวของสายฝอก็เข้ามาฟังดูแล้วกันว่าโบ๊ทจะมีอะไรมาเล่าให้ฟังอีกนะคะ บาย สวัสดีค่ะ